สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกับเครื่องซักผ้า LG นะครับลูกค้าแจ้งว่าน้ำไม่เข้าเครื่อง นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องแล้วก็ชั่งน้ำหนักกันก่อน นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรเปิดเครื่องนะครับเครื่องชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักก่อนแล้วดูซินะครับน้ำจะไหลไหม นะครับ เบื้องต้นเช็คที่สายนะครับ น้ำแรงดีนะฮะ แต่ที่ตัวเครื่องน้ำไม่เข้านะครับหรือเข้าลูกค้าบอกว่าไม่เข้าหรือบางทีอาจจะเข้าช้า นะครับนานๆจะเข้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ อาการนี้เจอบ่อยนะฮะ นี่ ชั่งหนักเสร็จแล้ว นะครับ ฟังเสียงนะครับมอเตอร์ดึงกลับแล้ว นี่น้ำเข้าเครื่องนะครับ มอเตอร์เดียนเปิดน้ำแล้ว solenoid เปิดน้ำแล้ว นะครับแต่น้ำไหลแค่นี้ นะครับ น้ำไหลนิดเดียว นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าเป็นเพราะอะไร นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดน้ำก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ดูกันแบบ real time ไปเลย นะครับ ที่ลูกค้าบอกว่าน้ำไม่เข้าเครื่อง ใช้ไขควง นี่ออกมา โอ้โห นี่ครับ น้ำมันจะไหลเข้าได้ไงครับผมนี่ ครับทรายสกปรกเต็มเลยครับ อยู่เต็มฟิลเตอร์เลย นะครับก็เลยเป็นที่มาว่า น้ำไม่ไหลเข้าเครื่อง นี่ถอดออกนะครับแล้วก็ โอ้น้ำแรง นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็เอากลับเข้าไป ใส่ นี่หลังเครื่อง นะครับ โอเค ไม่มีทรายแล้วนะครับใส่กลับเข้าไป นะครับ เปิดให้มันชั่งน้ำหนักไปก่อน นะครับ เปิดน้ำนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าน้ำไหลขนาดไหน เครื่องชั่งน้ำหนัก นะครับ กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ โอเคครับดูน้ำเข้า โอ้ คราวนี้น้ำเข้าแรงเลยครับ เต็มเลย นะครับ โอเคครับผมแก้ปัญหาจบครับน้ำไม่เข้าเครื่องเครื่องซักผ้า LG นะครับถอดฟิลเตอร์ล้างครับผมจบครับ